สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้เราก็มาพบเจอกันเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ จะมีเหรียญโปรยทานนะคะ ลายน่ารักน่ารักมาแนะนำให้เพื่อนๆด้วยค่ะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ใส่ในช่องนี้ได้เลยค่ะ ตามแนวของริบบิ้นนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี ริบบิ้นค่ะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จะใช้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ในส่วนอื่นก็จะมีตังเหรียญค่ะ สังวาลนะคะ กรรไกรแหนบค่ะ น่ารักมากนะคะลายนี้ค่ะ สามารถทำ เป็นสต็อกได้ค่ะสำหรับใส่เหรียญทีหลังนะคะ นี่ค่ะ ริบบิ้นนะคะ ห้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ความยาว เบอร์สองนะคะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการ สอดค่ะ เราใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาพับเส้นใดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ลงมาค่ะ ด้านสั้นเราจะให้อยู่นะคะ ด้าน ด้านสั้นเราจะให้สั้นกว่าด้านที่ยาวประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เวลาเราพับ ขั้นตอน ฐานแปดแล้วหลังจากที่เรากระจายริบบิ้นแล้วนะคะ ความยาวเขาจะได้เสมอกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เราจะให้เส้นที่ยาวค่ะ อยู่ด้านบน เนี่ยค่ะ เส้นที่สองค่ะ เรานำมาคล้องเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ เราสอดบนช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่งนะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะดึงเอาเส้นที่สามขึ้นมา ทั้งสองเส้นเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะกระจายริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นค่ะ โดยการทำเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ทำเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้น เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ที่ใกล้เราที่สุดเนาะ ทำเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ วนขวาไปเลยค่ะ งงไหมคะ สำหรับคนที่ทำผลส้มไปแล้วนะคะ จะไม่ยากเลยนะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำมาสอดตรงช่องนี้เลยค่ะ เรากระจายครบแล้วนะคะ ก็จะได้แปดเส้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นให้อยู่เป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง นำมาทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ นำมาทับเส้นที่สาม ในขั้นตอนนี้นะคะ ด้านบนก็จะมีสี่เส้น ด้านล่างก็มีสี่เส้นเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราจะทำให้ด้านบนเหลือแค่สามเส้นเท่านั้นนะคะ เราก็จะวางเส้นที่อยู่ด้านในสุดค่ะลงไปนะ วางไปค่ะ นำเส้นที่อยู่ด้านล่างทับขึ้นมาค่ะ เส้นในสุดวางลงไปค่ะ เส้นล่างเรานำขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นในสุดเราวางลงไป นำเส้นล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นในสุดเราวางลงไปค่ะ นำเส้นล่างนะคะ นำขึ้นมาทับด้านบน ขั้นตอนนี้ด้านล่างก็จะไม่มีไม่มีริบบิ้นแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านบนสี่เส้นค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำให้เหลือแค่สามเส้นเท่านั้นนะคะ โดยการวางเส้นในสุดลงไปนะคะ เราจับตรงขีบนี้นะคะ ดันๆขึ้นมานิดหน่อยค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เราทำเส้นนี้ก่อนเลย นำมาสอดช่องนี้ค่ะ เส้นแรกนะคะ เส้นที่สอง สอดเข้าไปในช่องเดียวกันค่ะ แต่เราบังคับให้เขาไปโผล่ช่องช่องที่สองนะคะ เส้นที่สาม สอดเข้าไปในช่องเดียวกัน แต่จะบังคับริบบิ้นนะคะ ชายริบบิ้นให้ไปโผล่ในช่องที่สามค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมา ค่อยๆดึงชายริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ถ้ายังไม่กระชับเราพลิกด้านนี้ขึ้นมาค่ะ มันก็จะมีเป็นตาสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราก็จะดึงดึงนะคะ ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ เราก็จะนำมาพาดนะคะ ด้านหน้าของเส้นที่สาม หนึ่ง สอง สาม พาดลงด้านหน้าของเส้นที่สาม เส้นต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ พาดลงด้านหน้าเส้นที่สาม เส้นต่อไปค่ะ คือเส้นนี้นะคะ พาดลงด้านหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปคือเส้นนี้ พาดลงไปหน้าเส้นที่สาม เส้นแรกเราทำยังไงนะคะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สาม ในขั้นตอนนี้ริบบิ้นนะคะ ก็จะเหลือแค่สามเส้นแล้ว เราก็จะไม่มีที่จะต้องมาพาดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ เราจะมาสอดเข้าช่องนี้นะคะ ช่องที่อยู่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาค่ะ สอดเลยค่ะ สังเกตดูชายริบบิ้นนะคะ ตัวริบบิ้นนะคะ อย่าให้พลิกนะคะ เส้นที่สองค่ะ เราสอดเข้าในช่องเดียวกัน แต่เราบังคับให้เข้ามาโผล่ที่ช่องที่สองค่ะ สังเกตไม่ยากนะคะ ริบบิ้นที่เราสอดมานี้จะตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ ตามแนวเส้นของเขาเลย เส้นที่สามเราก็สอดสอดในช่องเดียวกันค่ะ แต่ให้โผล่ที่ช่องถัดไป คือช่องที่สาม เสร็จเรียบร้อยเราพลิกกลับมาค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาสอดเก็บนะคะ สอดผ่านสามเส้นนะคะ สอดผ่านไปเลยสามเส้นนะคะ ให้ครบ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ สอดผ่านสามเส้นค่ะ สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ ชายริบบิ้นเราเหลือนะคะ จาจะตัดความยาวเผื่อไว้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำนะคะ เพื่อนๆจะลดลงก็ได้นะคะ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ ทรงของ เหรียญโปรยทานแล้วนะคะ กระชับค่ะ คือแน่นขึ้นนะคะ เราก็เผื่อความยาวไว้แล้วก็สอดเก็บสองครั้งนะคะ จาจะสอดเก็บอีกรอบนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นค่ะ ตัดให้ชิดไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาติดต่อสังวานนะคะ ติดตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนการติดนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวค่ะ เราใช้ปืนกาวนะคะ กดไว้สักครู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จาก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ